ครับมื้อนี้พามาเลาะเทศกาลอาหารทะเลเนาะมื้อนี้นี่เจอเจอคนดังเพิ่นนี่ไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเขมนี่เนาะมาเจอเพิ่นดีครับเด้อนี่เพิ่นมาคือกันเนาะอันนี้ฮะนะมันก็ขายเห็ดเผิงอยู่นี่ละนี่จานละได้เห็ดเผิงคู่มื้อนี้จานละแปดสิบแล้วเนาะนี่เนาะ
เอาไปมันเป็นน้ำนะมันเหี่ยว
นี่เนาะเอาแม่นหยังอันนี้เห็ดเพาะเห็ดเพาะฝ่ายบ่แนวนี้เนาะยังมีอยู่เนาะอันนี้มันก็เห็ดเผิงเห็ด
บ่แม่นว่ายังมีมันเกิดใหม่อีกแล้ว
มันเกิดมาอีกแล้วแม่นบ่นี่เนาะ
เอามี
นี่ก็เห็ดเผิงเห็ดไข่เนาะไข่ใบตอง
ก็บ่ได้
หลายบันไดแล้วครับนี่ไข่อันจอกละหลายบันไดนี่
ร้อยหนึ่งไอ้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเนาะละร้อยเพิ่นว่านี่เนาะเห็ดไข่เนาะเพิ่นขายอยู่นี่มาประจำก็เห็นเพิ่นประจำอยู่นี่เนาะช่วงนี้โอ้เห็ดปวกเห็ดปวกก็มีบาทนี้หลายบันไดแล้วครับเห็ดปวกนี่
บวกสองร้อย
สองร้อยเนาะจานหนึ่งนี่เนาะ
เอินคนมาไอ้เอินคนมา
เออกำลังเอิ้นอยู่ตอนนี้
น้ำใหม่สามถุงร้อยนี่
เออหน่อไม้สามถุงร้อยเพิ่นว่านี่
น้ำใหม่หวยบ้านเฮาน้ำใหม่หวยมันโกยนี่
เออนี่เนาะ หน่อไม้หวย
สามถุงร้อย
หน่อไม้ธรรมชาติเนาะสามถุงร้อยเพิ่นว่าเนาะ
เฮ็ดละโงกร้อยหนึ่งยาย
นี่เนาะเห็ดละโงกนี่เนาะร้อยหนึ่งเห็ดบวงนี่สองร้อยเนาะจานหนึ่งเพิ่นว่าเนาะ
โอ้ยโอ้ยเฮียล่ะ
เนาะเอา เอา
ปลาสลิดมันก็บ่แห้งหรอก
ปลาย้อนแห้งปลาย้อนแห้งอันนี้ปลาย้อนตากแห้งเนาะมักลิ้นไหมเนาะก็มีเนาะนี่กุ้งกุ้งขัวแล้วนี่เนาะกุ้งขัวแล้วจริงว่าเนาะปลาร้าปลาร้าเป็นกระปุกกระปุกเลยเนาะหนังเค็มหนังเค็มมันถุงไรได้ครับหนังเค็มนี่ถุงละร้อยเนาะปลาแดกนี่ได้สั่น
ห้าสิบบาท แล้วก็ร้อยซาว
โอ้ยเนาะอ่าสิบบาทนี่ร้อยยี่สิบหน่อยเนาะคนขายเนาะ
ปุกละ
กระปุกละร้อยยี่สิบบ่แม่นเบิดนี่ได้เนาะ <laughs> บ่แม่นเบิดนี่
คู่ละสองร้อย
เอ่อคู่ละสองร้อยสี่สิบนะครับเด้อนี่เนาะเพิ่นขายอยู่นี่เนาะลานดอกจานนี่ละนี่ดังๆนี่ละลานดอกจานนี่แหละอ่าใหญ่ใหญ่เราก็สิขายนี่ละขนมครกอยู่ตรงนี้เนาะกับขนมใบบัวเนาะขนมใบบัวขนมโบราณ <laughs> เราเมื่อยเบาแล้ว <laughs> เราขายเราเราขายเราจนจนเมื่อยนะเราขายเมื่อยหลายเราเว้าบ่เออขายจนขี้คร้านขายเรา <laughs> เออเออโอ้โหนานแล้วเนาะ เห็ดผึ้งเห็ดไข่เนาะช่วงนี้ เนาะถุงลายมันไดเนาะเห็ดผึ้งนี่
เฮ็ดเผิง ก็ได้บ่คิด เฮ็ดเผิงจานละร้อย
จานละร้อยนี่ถุงนี่ได้สันครับ
ในถุงนั่นเป็นโล
โอ้เป็นโล โอ้ โลลายบันได
ขายโลเท่าใดแล้วเจ้าของ
โอ้เจ้าของบ่อยู่โอ้ยเนาะรู้จักแต่ว่าจานละร้อยเนาะ สองร้อยโลสองร้อยหน่อยเนาะ เด้อนี่เนาะลานดอกจานนี่มีตลอดเลยเห็ดนี่ เห็ดไข่นี่ก็น่าสิร้อยหนึ่งเนาะ น่าสิร้อยหนึ่ง อาเดเจ้าของเพิ่นมาแล้วเนาะ เนาะ อันนี้กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งตรงนี้ตรงนี้เนาะ ถุงละยี่สิบบาท ประจำลานดอกจานเนาะโอ้ยแมงแคงนี่ยังมีลายอยู่เนาะ ยังมีลายอยู่แมงแคง เนาะ ประเภทแมลง มีแต่เห็ดผึ่งเนาะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งลายดีเนาะเห็ดผึ้งช่วงนี้ จะเป็นนาเห็ดผึ้งนะเนาะ หลายคัก โอ้ยเห็ดผึ้ง ยัง เอามาหลายๆเลยเนาะ เห็ดผึ้งหลายแล้วเห็ดในช่วงนี้ หน้าเห็ดผึ้งเนาะ โลละ โลละได้ก็ ร้อยแปดสิบเนาะตรงนี้โลละร้อยแปดสิบหน่อยเนาะ ช่วงนี้ราคาอยู่ประมาณนี้เนาะลานดอกจานนะครับเด้อ ตอนนี้เห็ดผึ้งออกหลายแล้วเนาะ มีแต่เห็ดผึ้งเนาะช่วงนี้ เอออย่างอื่นบ่มีเลยมีเห็ดผึ้งไว้เนาะ นี่เจอ เบาไซไหมฮัลโหล เออเนาะเบาไซไหมเพิ่งเข้ามาเนาะฮะ
คนชักมาเว้าหลายอย่างเลยเนี่ย
เนาะ
เมื่อยน้ำคน
โอ้ตัวนี้เห็ดปวกก็มีเนาะเห็ดผึ้งแล้วก็เห็ดปวกเนาะ หลายเนาะ
เดี๋ยวจะไปเล่นบนดอกมือ
โลหลายมันได้ครับเห็ดปวกกูมือนี่ สี่ร้อยโอ้เนาะ โลละสี่ร้อยเนาะเห็ดปวกช่วงนี้ เห็ดปวกนี่ประมาณสองร้อยเนาะสองร้อยถึงร้อยแปดสิบเนาะ อ๋อช่วงนี้ก็สิมา นี่เนาะโอ้เห็ดผึ้งเห็ดไข่ เห็ดผึ้งเห็ดไข่บ่มีเจ้าของเลยเห็ด ช่วงนี้ เห็ดไข่เนาะ กับเห็ดผึ้งนี่แต่พอดีเลยเนาะพอดีงามๆพอดีกินเลยนี่ สวยเลยเนาะ
กินข้าวเยบุญ
โอ้อันนี้หมักบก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 กับหอยเนาะพ่อค้ากำลัง
น้องแง่บ่มาเบิดบ่เนี่ย
อ่า พ่อค้าเพิ่นกำลังกินข้าวเนาะเพิ่นกำลังหิวนี่ครับเนาะนี่เนาะ
ไปหาเห็ด
เออเออน้องงัวน้องงัวก็มีหมูป่าก็มีเนาะนี่เพิ่นมาขายประจำมาเนาะที่ประจำเพิ่นตรงนี้เนาะเออเออปลาแดกปลาแดกก็แซ่บว่าซั่นนี่ก็หมูป่าคือกันเนาะน้องงัวคือกันเออตัวนี้มันยังแช่ไว้นี่เห็ดเห็ดเนาะนี่เสียไปใส่ไปกินเองมันบ่นี่
ล้างเรียบร้อย
เออเฮ็ดให้ละโง่นี่เนาะ
ล้างให้เรียบร้อย
ล้างให้เรียบร้อยแล้วถุงลายไหนล่ะครับนี่
สองร้อยห้าสิบ
ถุงสองร้อยห้าสิบเนาะเพิ่นล้างเรียบร้อยแล้วเฮ็ดละโง่นี่เนาะล้างเรียบร้อยอ่าวกมาปลาหน่อยเนาะนี่ปลาเนาะฝั่งทางนี้จะเป็นเป็นปลาโขงปลาบึกปลาโจกปลาบึกเนาะช่วงอันนี้ปลาย้อนปลาย้อนเนาะปลาย้อนเลยนี่ใหม่อยู่เลยอันนี้สมปลาเนาะอันนี้น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำ
โอ้นี่แก้วม่วงนะนี่
ว่างเฮาเงานอนแล้วไปติดรถเด้อ
มีมีแก้วเรียบร้อยเออกำลัง
ติดรถไว้นะครับรถไกลนะ
เออ กำลังง่วงๆไงพอดีเลยเนาะ
เออ
แนมเห็นทั้งหมดต้องกินนะซื่นเลย
ซื้อมะม่วงแถมแจว
<laughs> เออแถมแจวพร้อมเพิ่นว่าเนาะโอ้ยตรงนี้เนาะอันนี้ก็เฮ็ดไข่คือกันเนาะนี่ดอกบักใหญ่เป็นบานเลยเนาะเนาะดอกบักใหญ่เลยเนาะนี่ก็ตอเนาะนี่ตัวตอนี่เนาะมีทั้งจูมทั้งบานเลยเนาะนี่โอ้เนาะมาฝั่งทาง
นี่เราไม่พ่อกินเหล็กกองหนึ่ง
นี่เนาะ
ปลา
นี่เนาะเพิ่นว่าชิมได้อีกไว้เนาะมะม่วงหิมพานต์เนาะนี่เนาะเนาะนี่ค่ะเพิ่นให้ชิมได้นี่อื้อหือ
ขายวันต่อวันนะคะ
กรอบอ๋อวันต่อวันเลยเนาะขายอย่างไรล่ะครับ
อันนี้ถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อย
อ๋อนี่เนาะ นี่ถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยเนาะ
ขายอยู่ค่ะ ขายทุกมื้อ
เนาะมีแต่เห็ดไข่เห็ดบ่มีเจ้าของเห็ดไม่มีเจ้าของไงเนาะขายเป็นนังเลยเนาะน้ำผึ้งน้ำผึ้งเนาะมาข้อถุงละยี่สิบบาทเนาะแถมแถมแก้วให้เรียบร้อยไปกินได้เลยเนาะ ตรงนี้เพิ่นก็มีเห็ดบัวคือกันเนาะ สองจานเลยเนาะ ครับอันนี้ก็คือ ตลาดลานดอกจานเนาะ จะพาท่านผู้ชมมาแวะเนาะที่จริงแล้วก็สิมางาน เทศกาลอาหารทะเลเนาะ แต่พอดี เพิ่นเปิดช่วงบ่ายๆเนาะก็เลยพาท่านผู้ชมมาเลาะ ตลาดลานดอกจานก่อนเนาะเดี๋ยวช่วงบ่ายๆจะไปเจอกันอยู่ เทศกาลอาหารทะเลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ